พาม
อุ้ย
พิซซ่าหอยนางรม
หอยนางรมตัวใหญ่มากดูดิ
ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย
จับเลย
ว้าวตัวเบ้อเริ่มเลยน้ำจิ้มดีมากกินยังไงให้เขาอยากกินกันทั้งบ้าน
ใหญ่มาก หอยสดมากหวาน กับซีฟู้ดอร่อยมาก
ละมุนมากแซลมอนหนาเด้ง
หอยยังเย็นๆอยู่โอ้ย เรียกรถพยาบาลให้ด้วย
ทุกคนแล้วนี่ก็คือกล่องซีฟู้ดมูลค่า 10,500 บา
เย้
ท นี่ทุกคนวันนี้นะคะตอนนี้เราอยู่กันที่ออฟฟิศนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เราจะมาเลี้ยงทีมงานด้วยซีฟู้ดกล่องยักษ์ค่ะ
เย้
เฮ้ยอ่ะพอเนี่ยเนียนนะเรายกสิยก <laughs> มาเดี๋ยววันนี้นะคะจะพาทุกคนไปแกะกล่องซีฟู้ดกันทุกคนเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็จังจัดหนักจัดเต็มมากมีทั้งปูยักษ์มีทั้งกุ้ง ลอบสเตอร์ แซลมอนอะไรแบบนี้คือเยอะมากครบครันมากนะคะซึ่งข้างในจะมีอะไรเดี๋ยวคิดว่าแบบทีมงานน่าจะอยาก unboxing เรามาดูด้วยกันเพราะว่ายังไม่เคยทานเลยใช่ไหมคะลุง
ยังครับ
อันนี้ปูยักษ์บึ้มเลยลุงมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะเราเข้าไปในออฟฟิศกันแล้วเดี๋ยวเรามา
ปูยักษ์
unboxing กันจ้ะ
ครับ
แต่ก่อนที่เราจะมาแกะกล่องนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญทีมงานคุณภาพมาช่วยกันจัดโต๊ะ <laughs> นี่หนูให้ดูอะไรลุงเมื่อวานนะที่ไปเดินเล่นที่เอ็มคอเทียมาหนูได้สิ่งนี้มาแทน
ครับ
หนูจะเอามาทานในวันนี้
ให้ทายก่อนนะอ่ะคืออะไร
แหมพูดเหมือนเรารู้เหรอเหมือนจะรู้เหรอ
รู้ รู้
อ่ะให้ทายอ่ะให้สมาชิกทายให้ทาย
ให้ทายก่อน
สบู่เหมือนสบู่
สบู่เหรอไม่ใช่แข็ง
อ่า คุณทิพย์
คิดว่าอะไร
คิดว่าหินหรือไม่ก็เขียงอะไรอย่างเงี้ย
หินหรือไม่ก็เขียงคิดเหมือนหนูเมื่อวาน
ไม่ถูก
ผิดคืออะไร
<laughs> ไม่ถูกเลยคืออะไร ลุงหมากรู้
อ่ะอะไรอ่ะ
เป็นเกลือชนิดหนึ่ง
อ้ายเฮ้ย ลุงสุดยอด อันนี้คือเขาเรียกว่า
<laughs>
salt block ทุกคนคือจริงๆแล้วอ่ะก็จะเอามาทำสเต็กเนื้อ
เนี่ย
คือตอนแรกเราเห็นนะเราเห็นว่ามันสวยนึกว่าหินตกแต่งเราก็เลยไปถามเขาปรากฏว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้คือที่เมืองนอกอ่ะเขาใช้หินตัวนี้นะคะเป็นหิมาลายันนะไปวางไว้แบบสมมติวางบนแก๊สอย่างงี้ใช่ปะแล้วเอาเนื้อจี่อ่ะมันก็จะสุกความหวานความเค็มความละมุนอ่ะ ความหวาน
ความ
ความหวานความเค็มความละมุน
ครับ
ของมันมันจะดูดเข้าไปในเนื้อที่ร้านโอมากาเสะเขาก็ใช้กันเหมือนกันที่ใช้แบบแผ่นเกลือแล้วเอามะนาวบีบแล้วให้ปลาดิบอะถูถูถูเราก็เลยคิดว่าเราเคยกินที่ร้านโอมากาเสะแต่เหมือนแผ่นอะมันจะเป็นแผ่นเล็กๆลุงแล้วเขาก็ให้เอาปลาดิบเนี่ยมาถูบีบมะนาวถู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 แล้วมันก็จะเค็มหวานอร่อยมากเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็มีตัวซีฟู้ดตรงนี้แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมากินในรูปแบบโอมากาเสะในการถูเกลือ salt block ของเราด้วยนะจ๊ะ
ครับ
ชอบอ่ะวันนี้พอเลี้ยงซีฟู้ด 10,500 นี่ขยันทำงานทุกคนเสียงดังฟังชัด
ครับผม เสียงดังฟังชัด
มาฉันจะจาน
มาแล้วครับ
อันนี้นะคะกระจังได้มาจากร้าน Tiger Seafood Grill and Delivery นะคะช่องทางการสั่งซื้อเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้แต่ขอบอกว่าซีฟู้ดเขาเยอะมากนะคะก็เลยสั่งมาพาม
อุ้ย
พิซซ่าหอยนางร
หอยนางรมตัวใหญ่มากดูดิ
ม ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย
หอยแบบเยอะมาก
เยอะมากเลยนะคะอันนี้แบบนึกว่าถาดพิซซ่าเนาะแล้วก็มีซีฟู้ดมาได้มาหนึ่งอย่างมาค่ะเอาไปจัดเรียงสวยๆจ้า ไม่ใช่แค่นั้นมีอะไรอีกคะ
แซลมอน
แซลมอนนี่ทานกับวาซาบินะทุกคนเพราะอันเนี้ยสั่งเป็นซาชิมินะคะมีโชยุด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเอาไปจัดเรียงให้ก่อน
ครับผม มีสลายให้ด้วย
สาหร่ายเอามาห่อกินนะคะ
นะ ครับผม
สาหร่ายห่อกินกับนี่กุ้งดองซีอิ๊ว
ครับผม
แล้วก็มีค่ะแซลมอนดองซีอิ๊วก็มีค่ะข้าวไม่ต้องหุงเอง
โอ้ มีข้าวให้ด้วยครับไม่ใช่แล้ว
ใช่อันนี้เป็นมะนาวเนาะเอาไว้ทานกับ
นะครับ
oyster อะไรแบบนี้นะแล้วก็อย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะมาทานในรูปแบบว่าบีบลงแผ่นเกลือนะคะอร่อยอร่อยเนาะ อะไรอีกนี่สิ่งนี้ลุง เราต้องใช้ถุงมือ
อะไรเอ่ย
ที่เขามีมาให้นี่เขามีกรรไกรกับถุงมือมาให้เพราะอะไรรู้ไหมลุง
เอาไว้ หนีบปูหนีบปูหรือปูหนีบ
กรรไกรเอาไว้ตัดดิไม่ใช่หนีบ
ไม่อ๋อ
เอาไว้ตัดปูค่ะเพราะว่าปูตัวใหญ่มากทุกคนไม่ใส่ถุงมือก็จังเคยบ่อยแล้วมันจะจิกมือจริงๆนะคะนี่ให้ดูไซส์
เอาไว้ตัดปู ลุงไม่กล้าจับเลย
ว้าวตัวเบ้อเริ่มเลยเนี่ยก็พวกกล้ามอะไรเงี้ยเราก็เอาถุงมือดึงนะแล้วก็กรรไกรตัดออกมาแบ่งกันกินเป็นกล้ามคือเนื้อเยอะมากนะ
ใหญ่มาก ครับ
อ่ะระวังระวัง นี่ปูสั่งมาให้3ตัวเลยนะคะจุกๆเพื่อทีมงานนะคะจริงๆหมดแล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอมากทุกคนเพราะว่าที่ตัดสินใจ confirm ร้านนี้เลยเพราะมันเป็นเมนูที่หายากมากทันทะเดน
อะไรอ่ะ
นี่คือเมนู lobster ดิบค่ะ
อ๋อล็อบสเตอร์ดิบโอ้ย
ใช่ปกติมันจะมาสุกใช่ไหม
ครับ
lobster ดิบก็จะหาทานยากมากคือต้องมีตามร้านอาหารญี่ปุ่นพรีเมียมหรือไม่ก็ร้านอาหารจีนแบบพรีเมียมเลยซึ่งร้านนี้เขาก็มีแล้วเป็นของโปรดก็จังก็ต้องจัดสิคะทุกคนเอาล่ะอยากทานยังคะ
อยากแล้วครับ
อยากแล้วนะครับมาเดี๋ยวเราเตรียมน้ำจิ้มเตรียมทุกอย่างใส่จานแล้วเราก็เริ่มกินกันเลยเย้ วันนี้ไม่รู้ว่าใครมีความสุขกว่ากันระหว่างลุงหมากกับน้องไบร์ท
ผมว่าน้องไบร์ทมากกว่ามั้ง
<laughs> เอาไม่ใช่ลุงเหรอลุงกำลังจะได้กินอาหารอร่อยนะ
<laughs> นะ ผมก็ทำตัวไม่ถูกแล้วเนี่ยโอ้โหมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
<laughs> ดูลุงหมาก
เออ
ล้อมรอบด้วยสาวสวยค่ะโอ้โหสาวๆเต็มเลย
ชอบไหมคะ
ชอบครับ เหงื่อปาดเหงื่อก่อนปาดเหงื่อก่อน
<laughs> มาทานกันดีกว่าเดี๋ยวเราเริ่มจากอะไรก่อนดี
ปูเดี๋ยวผมจัดการให้
อยากลองใช่ไหม
เดี๋ยวผมจัดการให้
อ่ะ เนี่ย
วันนี้
ระหว่างลุงแกะไปเดี๋ยวหนูขอทานคินดู1เม็ดก่อนอาหารก่อนนะคะเพราะว่าเราต้องดักจับแป้งแล้วก็ไขมันก่อนมื้ออาหารจ้ะไม่อยากให้น้ำหนักขึ้นว่าเราว่าต้องขอก็เลยเตรียมอีกแผงหนึ่งมาให้เพราะว่าแผงหนูมันหมดแล้วนะคะ
ครับ ลุงก็ทานด้วย
อันนี้นี่คือช่วยไม่ให้อ้วนขึ้นใช่ไหมคะ
ไม่ให้น้ำหนักขึ้นค่ะเพราะว่าจะดึงพวกเนี่ยแป้งไขมันออก
อย่างนี้ต้อง ขอสัก1 เม็ด
เอาเลยค่ะ
ผมทานแล้วมันรู้สึกว่ามันสบายอ่ะมันสบายท้องมันแบบมัน
กินได้ไม่อั้นใช่ไหมคะลูก
โล่ง ครับกินได้ไหมอัน
มันโล่งจริงๆทุกคนหมดแล้ว
เอาละนะลุงจัดการโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปูหนีบมือ
<laughs> ขนาดใส่ถุงมือนะ <laughs> หรือว่าลุง acting หรือเปล่าเมื่อกี้
acting นิดหน่อยโอ๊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 ยปูหนีบมือ
ปูหนีบมือนี่คนหรือปูคะลุง
นิดหน่อย
คน
ให้สาวสวยก่อนให้แขกก่อนโอ๊ยระวังกรรไกรแน่แน่แน่โอ้โห
ใช่แล้ว ครับ ครับ ครับ
เอาเลยค่ะลุงแกะไปก่อนเลยนะคะ ชิมเนื้อนะคะ เนื้อปลาเปล่าเนี่ยมีความกรุบมันแล้วก็ ล็อบสเตอร์เนี่ยจะไม่ได้หวานมากต้องกินกับน้ำจิ้มนะเรายังไม่ทานกับโชยุเดี๋ยวเราลองทานกับเกลือตัวนี้ดูทุกคน ตื่นเต้นเคล็ดลับก็คือเดี๋ยวเราจะบีบมะนาวลงไปนะคะ บนเกลืออย่างนี้ แล้วก็จะเริ่มถู ดูซิว่าเราจะได้รสชาติที่มันเหมือนโอมากาเสะหรือเปล่านะทุกคน <laughs> มาลุ้นค่ะ นี่ไม่ได้ลุ้นรสชาติ lobster เลยนะลุ้นรสชาติเกลือ
เค็มใช่ไหม
ถูเยอะไปอ่ะ
ไม่ใช่ถ้าถูเยอะนานจะเค็ม
แต่มันเค็มจริงแบบเว้ยรสชาติมันออกจริงทุกคนเอาใหม่เอาใหม่แก้ตัวอันนี้มีมะนาวบนแผ่นแล้วนะคะเราก็ถูนิดเดียวพอคราวนี้อ่ะ ดีขึ้นเยอะถูนิดเดียวคือรสชาติออกเลยอ่ะ
อย่างนั้นต่อด้วยชิ้นนี้
<laughs> เริ่มเลยค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดคือแซ่บมากอร่อยไหม น้ำจิ้มดีมาก น้ำจิ้มดีมากลุงกินลุงต้องชอบอ่ะมันอร่อยมากแล้วเนื้อปูอ่ะใหญ่แบบฉ่ำเต็มคำคือน้ำปูแตกออกมาเลย หวาน
มาดูที่หอยกันนะคะหอยแบบใหญ่มากขอกินไปเต็มๆคำเลย
บอกเลยว่าพอกินน้ำจิ้มซีฟู้ดติดใจมากทุกคนเดี๋ยวแบบทุกอย่างต้องจิ้มซีฟู้ดแล้วแหละแม้กระทั่ง lobster ดิบนะคุณแม่มาเร็วคุณแม่พาแมวไปหาหมอมานะคะ
คุณคิดครับ
ลุงแกะปูให้มาดูสิคะ
โอ้ดูกล้ามสิคะ
มาดูนะคะว่าปูจะแบบแซ่บหรือเปล่า มันคืออร่อยมาก
ดู ไหล ซีฟู้ดต้องโดนอะปัจจัยหลักคืออาหารสดไม่เท่าไหร่แต่ถ้าน้ำจิ้มไม่อร่อยจบเลยนะคะทุกคน
ผมทนไม่ได้ไม่แกะปูแล้ว หอยนางรมซีฟู้ด มา
ลุง
อื
Oh my god!
ม
กินยังไงให้เขาอยากกินกันทั้งบ้าน
หอยสดมากหวานโอ้ผสมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เยี่ยม
เดี๋ยวเกลือนะกัสจังจะเก็บไปทำสเต็กใครอยากเห็นกัสจังอ่ะลองเอา salt block แบบนี้นะคะไปวางบนแก๊สนะแล้วก็เอาเนื้อไปจี่นะเราให้ความเค็มมันเข้าไปในเนื้อแล้วลองชิมกันดูนะใครอยากเห็นคลิปนะ request กันเม้นกันมานะคะจะได้อัดให้รู้สึกว่าถ้าไปทำกับเนื้อก็คือจะอร่อยที่สุดเพราะว่าเนื้อมันปกติมันต้องปรุงด้วยการแบบหมักเกลือหมักพริกไทยอยู่แล้วใช่ปะซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่ารสชาติเนื้อจะแบบกลมกล่อมที่สุดเลยอะ
นี่ครับ
นี่บอก ขอสักตัว
เห็นไหมหอยเขาหวาน
หอยหวานมาก
หวานหวานมากเลยฮะหอยสดมาก
ต้องซ้ำ
นี่ อยากจะรู้ว่าน้ำจิ้มเนี่ยอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่านะจ๊ะ
A few moments later.
เป็นไง <laughs> หมายถึงว่าเวลามีเขาอร่อย คือถ้าเป็นพวกเราเราก็จะ แต่มีก็ มีหน้าเดียวนะคะ <laughs> คือก็ตั้งแบบไม่มีกล้องอ่ะก็เป็นอย่างนี้นะลุงด้วยเนาะ
ครับ
เราติดรีวิวกันไปเลยแบบไม่มีกล้องเราก็จะกินเราก็จะโอ้โหโอ้โหลุงใส่กันเป็นไงลุงมันเค็มคุณว่าจังมันก็กรอบด้านนอกด้วยเลย ลุงไม่มีกล้อง <laughs> อธิบายละเอียดมาก คือติดไปแล้ว
อย่างนี้ลุงมั่งปู ผมชอบน้ำจิ้มจริงๆครับ
เนาะ
ครับ
หนูก็ชอบ
น้ำจิ้มคือไม่เปรี้ยวเกินไปไม่เค็มเกินไปอ่ะแล้วก็
ใช่บางที่แบบบางคนชอบเปรี้ยวโดดแต่ก็จังว่ามันแบบกลมกล่อมทุกรสเปรี้ยวเค็มหวานอะไรมันกลมกล่อมลงตัวหมดบางครั้งหนูต้องผสมน้ำจิ้มหวานกับซีฟู้ด
ลงตัวเลย ครับ ครับ
คราวนี้เป็นโชยุนะคะวาซาบิค่ะ ลอบสเตอร์กินกับโชยุวาซาบิ มันยกเนื้อให้หวานขึ้นเยอะเลยค่ะอร่อยกว่าจิ้มซีฟู้ด
กุ้งห่อสาหร่ายน้ำจิ้มซีฟู้ด เยอะๆเลยครับนี่
จริงๆเป็นกุ้งดองซีอิ๊วอยู่แล้วนะ
เลือกฮะกุ้งดองซีอิ๊ว
ดองมาเป็นไงอ่ะเค็มไปปะหรือว่า
ดูกุ้งหัวกรอบ ไม่เค็มไม่เค็มฮะ
กลมกล่อมเลยใช่ไหมคะ
กลมกล่อมเลย กับซีฟู้ดอร่อยมาก <laughs> ไข่มุกหรือเปล่าไข่
ลุงอันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะ ไข่เหรอ
<laughs> ไข่มุกหรือ
ไข่อะไรไข่ปูเหรอออกมาจากปูเหรอ
ไข่ปูฮะมาออกมาจากปูฮะ
เฮ้ยดูดิทุกคน เหมือนไข่ แต่ว่ามันไม่รู้กินได้หรือเปล่าอ่ะ
นิ่มๆแล้วว่ะ
ลุงเปิดพิสดารอยู่แล้ว
ลุงเปิดพิสดารให้ลุงเปิดพิสดารอีกแล้ว
<laughs> ต้องลุงแล้วแหละ
อ่า
ลุงเพื่อแข็งแรง ระหว่างลุงแกะ มาขอชิมแซลมอนดองขอบคุณค่ะนี่ก็จะทานแบบสไตล์เกาหลีนะคะ
ผม
ข้าวญี่ปุ่น
ใส่ข้าวด้วย
ข้าวที่เขาให้มาเป็นข้าวญี่ปุ่นนะทุกคนไม่ใช่ข้าวไทย จะมีความแบบดูนุ่มๆกว่านะคะ นี่
ว้าว
ลุย อยากได้ผักเลย ละมุนมากของแซลมอนหนาเด้งแล้วควรกินกับน้ำจิ้มจริงเพราะว่าตัดซีฟู้ดแล้วก็จะว่ามันกำลังดีผสมกันเลยได้ไหม
กุ้งนี่ผมอุบไว้นะว่าคุณกัสจังจะพูดยังไงเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู
เหรอ อยากรู้ว่า B1 คิดเหมือน B2 หรือเปล่าใช่ไหม
<laughs> อย่างแรกคือ
กรอบมาก
อื้อหือ
ลุงจะเอาอะไร
แล้ว
แล้วกุ้งตัวใหญ่ด้วยนะ
ตัวใหญ่แล้วหอมด้วยเขาดองมาหอมด้วยนะ
แน่น สิ่งแรกที่หนูรู้สึกเลยคือกุ้งโคตรกรอบ ยิ่งกว่ากุ้งแก้วอ่ะ เด้งมาก
<laughs> กรอบมาก
อันนี้เป็นแซลมอนสดนะคะเราก็จะทานกับโชยุ สดอ่ะมันเกรดซาชิมิดีติดใจปูมากเพราะว่า พอมันจิ้มซีฟู้ดแล้วคือน้ำจิ้มมันอร่อยจริงๆอ่ะทุกคนแต่ละกล้ามของมันก็คือเนื้อแบบเน้นๆนะคะ มันอร่อยแบบจะตายแล้วอ่ะ
บอกไม่ถูกเลย
มันดีมาก
<laughs> อร่อยมาก
มันดีมากจริงๆหอยเนี่ยมันน่าจะมีความเค็มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราเอาแค่วางๆแล้วกันไม่ต้องถูมาก
ถูไปเรียบร้อยแล้วพี่กัส
<laughs> แล้วก็บีบมะนาวนะคะ นี่แหละ ความเค็มของเกลือก็อร่อยดีนะพอไม่ถูก็เค็มแล้วอะกำลังดีเลยลุงอยากลองไหมคะได้ลองยัง
ยังฮะ ลองมั่งแล้ว
ไม่ต้องถูเยอะนะลุงเดี๋ยวมันเค็ม
หอยถูเกลือ
มา
ก็ละมุน
อือหืออร่อยฮะเด้งๆครับแล้วหอยยังเย็นๆอยู่อ่ะโอ้ย
นะสดๆเนาะ
อืมโอ้ย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
อร่อยจริง
โอมากาเสะ at home
วาซาบิ
ตอนไหนไม่บอกเลย
เยอะๆนี่
หูลุงเดี๋ยว
ลุง
ไหวเหรอลุง
อะไรแก
อืม
วีวอวีวอ
วิวอวิวอ
ลุงเปิดพิสดารอีกแล้ว
เลขากิ๊กเรียกรถพยาบาลเรียกรถพยาบาลนี่ครับ <laughs> มา อืม
เป็นไง
อืม
เป็นไงล่ะมาแจ๊ะแจ๊ะ
อืม
โจะโจะเผ็ดแล้วเจอแจ๊ะแจ๊ะฉุนนี่วะ
อืม ไม่เท่าไหร่
นั่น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 
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
เฮ้ยอย่าน้ำตาไหลสิเราอะอย่าน้ำตาไหล
จริงๆไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
หนูจะปิดจ็อบคำสุดท้ายแล้ว แล้วหนูจะลองไปหาสูตรต้มซุป lobster อยากกินซุป lobster เนี่ยจะเอาเนื้อที่เหลือหัวเขาอะ
เอาหัว
อ่
ไปต้ม
ต้มอร่อย
า
เหมือนร้านอาหารญี่ปุ่นเพราะเมื่อกี้ว่าเห็นมันในหัวเยอะมากทุกคน คือจะยัดเข้าปากมันเนี่ยโคตรใหญ่
พฤติกรรมนี้ห้ามลอกเลียนแบบ
นะฮะ
ไม่วันนั้นเป็นวาซาบิไม่เผ็ดน้ำตาไหลละฮาเลยนะ
ลุ้นลุ้นลุ้น
เผ็ดไหม ไม่เผ็ด
เต็มปากเลย
<laughs> นี่ดูอันนี้ทีฮะ ผมใส่หมดนี่เลยมันอร่อยฮะ อืม หนึ่งถ้วยเดี๋ยวขอโชยุนิดหน่อย มา มา อืม
เอาน้ำไหม
ลงทำไมมีนิ่งนะแอบอ้าปากเบาๆหนูเห็นนะ
ทำไมทำตากระตุกกริบอย่างนั้นหมายความว่าไง
<coughs> เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะ
มีอะแฮมนะ
พอใส่โชยุไปปั๊บเนี่ยมันจะออกฤทธิ์ปื๊ดปื๊ดเลยฮะ
อ๋อเหมือนมันเป็นของคู่กันใช่ไหมอ
ครับมันเป็นของคู่กันืน้ำตาเล็ดนะ
ม
มันยังไงคะลง
ปื๊ดขึ้นมาเลยเนี่ยดูน้ำตาเนี่ย <laughs> ร้องไห้เลยอ่ะ
ทุกคนสรุปก็คือเราทำซุป lobster ไม่สำเร็จนะ <laughs> เพราะว่า มันไม่มีวัตถุดิบนะคะ แบบพวกมิโซะอะไรอย่างงี้นะคะ เราก็เลยเดี๋ยวจะปิดคลิปกันแหละ ซึ่งเดี๋ยวจะไปพยายามหาดูว่าเดี๋ยว lobster ตรงนี้เราจะไปทำอะไรได้บ้าง เพราะว่ากินดิบกันเยอะแล้วไง ตอนนี้เริ่มอยากกินสุกๆแล้วนะ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราปิดคลิปแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างด้วยวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย มัวแต่กิน